สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับ มื้อนี้กะมาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวของทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สู่ฟังเด้อครับ เว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ FC ฟาดเดือด หลังบอสบิ๊กโดนด่า ทิ้งเมีย เพื่อมาเป็นเมียน้อยไฮโซขอนแก่น เกิดอะไรขึ้น ป๊าด พี่น้อง เกิดอิหยังขึ้นเนาะบัดทีนี้เนาะครับ เดี๋ยวผมอ่านสู่ฟังเด้อครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเนาะครับ กะคือว่าแบบนี้นะครับ ล่าสุดได้มีทางเพจนะครับ ก็คือเพจบักเปียกนะครับพี่น้อง อันนี้ชื่อเพจเพิ่นเด้อครับผม ก่อนอื่นขอขอบคุณข้อมูลนะครับ ข่าวสารนะครับ จากทางเพจบักเปียกเนาะครับพี่น้อง เพิ่นออกมาโพสต์แบบนี้ครับ นะครับผม ป๊าด สมองคิดได้คัก ว่าซั่นครับ หนีเมียจากยโสธรมาเป็นเมียน้อยไฮโซขอนแก่น สตินะสาว บอสบิ๊กทำหน้าที่สามี พาเฮ็ดพาสร้าง จนที่รกๆ จนมีทุกวันนี้นะครับ ถ้าเมียบ่ปันใจให้พลังบวก เพิ่นคือสิบ่เดินออกมาจากแสงทองฟินแลนด์หรอกครับสาว อันนี้ผมอ่านนะครับ ตามข้อมูลของทางเพจที่โพสต์เด้อครับพี่น้องนะครับ แฮชแท็กบอสบิ๊กโตเกียวมิวสิก แฮชแท็กบอสโน๊ตอีสานนครศิลป์ เรื่องมันจบนานละ ยังมาแซะแบบนี้อีกนะครับ อันนี้ถือว่าค่อนข้างเดือดเลยครับพี่น้องนะครับ พร้อมกับแคปนะครับ ข้อความนะครับที่ทาง FC เนาะครับพี่น้อง กะบ่ฮู้ FC ฝั่งใดล่ะครับนะครับ แต่ที่แน่ๆ บ่แม่น FC บอสบิ๊กกับบอสโน๊ตแน่นอนนะครับ ซึ่งเข้ามาคอมเมนต์นะครับ ตอนที่บอสโน๊ตไลฟ์สดนะครับพี่น้อง ซึ่งเข้ามาคอมเมนต์ตามที่เพิ่นพาดหัวข่าวเลยครับว่า หนีเมียมาจากยโส มาเป็นเมียน้อยไฮโซขอนแก่นเนาะ ว่าซั่นครับ แล้วก็ 555 นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับพี่น้องที่ทางเพจเพิ่นเอามาลงนะครับ หลังจากนั้นนะครับ หลังจาก FC เห็นนะครับ ก็เข้ามาคอมเมนต์พี่น้องเยอะแยะมากมายนะครับ ที่แน่ๆล่ะครับ ก็คือคอมเมนต์ไปในทิศทางเดียวกันนะครับ ก็เดี๋ยวท่านนี้เข้ามาคอมเมนต์แบบนี้พี่น้อง เดี๋ยวผมอ่านสู่ฟังเนาะครับ เพิ่นว่า บิ๊กให้โอกาสยังไม่เอา เลือกพลังบวก พลาดอย่างแรงเลย เขาออกมา เงินกะบ่แบ่งเขาเลย เป็นไง ตอนนี้เขาหาได้เยอะกว่าตัวเอง มีแต่แย่ลง FC ก็ปยอ ก็คือปัญญาอ่อนนั่นแหละครับพี่น้องนะครับ ไม่ลืมหูลืมตา มูฟออนได้แล้ว ตามแซะไม่เลิก ไปบอกผู้ใหญ่บ้านให้รีบหาใหม่รวยๆ โน่น ถ้านางดีเลิศนะ ว่าซั่นครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นคอมเมนต์บางช่วงบางตอนนะครับ ท่านนี้ก็บอกว่า เขาโสด เขาทำอะไรก็ได้ ต่างคนต่างอยู่ เขาก็พูดบ่อยครั้งและชัดเจนแล้ว คนแซะ แซะเพื่ออะไร ฟ้องเลยดีไหม เอาจริงๆ ให้เป็นตัวอย่าง ต่างคนต่างเดินคนละเส้นทาง ให้เกียรติกันด้วยนะ FC นะครับ ผมก็เลยออกมาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเด้อครับพี่น้องเรียกได้ว่าค่อนข้างเดือดเลยนะครับ เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งกะมาแซะบ่เลิกนะครับ พี่น้องนะครับ เห็นเพิ่นได้ดิบได้ดีแน่นะครับก็มาแซะเรื่องเก่าๆนะครับ พี่น้องแล้วก็มาแซะหาว่าเอาง่ายๆนะครับไฮโซขอนแก่นก็คือความหมายว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ มาเป็นเมียน้อยบอสโนดว่าซั่นครับ อันนี้คือสิ่งที่ FC มาคอมเมนต์นะครับ พี่น้องต้องบอกก่อนด้วยว่าบ่แม่นความจริงตามที่เพิ่นคอมเมนต์เขามาแซะมาด่าซื่อๆเนาะครับ พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นจังใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับมื้อนี้ผมเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเนาะครับ เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ